หาหลับตากันจ้ะ เออเริ่มทำกันเป็นแล้ว เป็นช่วงๆกันดีขึ้นเยอะแล้ว เราอย่าไปตั้งใจมากกันไปนะ และอย่าไปกำหนดวันนะว่าเหลืออีกไม่กี่วันเนี่ย เราจะเร่งให้ทันไม่ต้องนะลูกนะ อย่าไปทำอย่างนั้น ให้ทำสบายๆเหมือนทุกๆวันนั่นแหละ ให้สบายๆไม่กำหนดวันเวลา เดี๋ยวมันจะตั้งใจจนเกินไปแล้วมันจะตึง ผิดหลักวิชา ต้องสบายนะลูกนะอย่าลืมคำทุกๆคำ ที่หลวงพ่อแนะนำนะนะ ต้องจำนะลูกนะต้องจำนะ ต้องสบาย เราจะทิ้งคำนี้ไม่ได้เลย ต้องผ่อนคลาย อย่าดูเบาเรื่องการผ่อนคลายนะจ๊ะ ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ผ่อนคลายนี่ต้องทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ ต้องผ่อนผ่อน ผ่อนคลาย หลับตาแค่พริมพริมปลือปลือนิดนิด แต่ภายหลัง เราก็ไม่ต้องไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องลูกในตาเราหรือเปลือกตาเรา แต่เริ่มต้นต้องให้ความสำคัญนิดหนึ่ง ทำใจให้ใสใส ใจเย็นเย็น ใจใสใส ใจเย็นเย็น ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น นึกถึงบุญ อะไรก็ได้ที่ทำให้เราปลื้ม สบายอกสบายใจปีติภาคภูมิใจ นึกนิดหนึ่ง บุญอะไรที่ทำให้เราปลื้ม แต่จะใช้เวลาตรงนี้สักนาทีสองนาที เพื่อให้มันชื่นใจ ใจจะได้เกลี้ยงเกลี้ยง ใจต้องเกลี้ยงเกลี้ยงนะลูกนะต้องไม่ผูกพันกับ คนสัตว์สิ่งของเรื่องราวอะไรต่างๆทั้งหมด ที่ผ่านมาในอดีตก็ดี ยังมาไม่ถึงในอนาคตก็ดีเนี่ย ต้องไม่ติดอะไรเลย ต้องปล่อยวางจริงๆ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเลย คือทำใจให้เป็นกลางๆนะ ไม่ยินดียินร้ายอะไรทั้งสิ้น มันต้องเป็นกลางๆถึงจะเข้าสู่เส้นทางสายกลางภายในได้ สำคัญนะลูกนะมันต้องเป็นกลางๆ ใจต้องสบาย ต้องเบิกบาน ต้องแช่มชื่น ต้องสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ต้องไร้กังวลในทุกสิ่ง แล้วก็ค่อยๆบรรจงวางใจอย่างนิ่งๆ นุ่มๆ ง่ายๆ สบายๆ ณ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งตอนนี้ เราคุ้นเคยมากขึ้น โลกทุกรูปเริ่มคุ้นเคยมากขึ้น เอาไปสัมผัสตรงนั้นเอาเบาๆรวมความรู้สึกทั้งหมด รวมหมดเลย เป็นจุดเดียวกัน ในที่กลางโล่งๆว่างๆที่เราคุ้นเคยนี่นะลูกนะ ค่อยๆนะ ค่อยๆแล้วก็นิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆเดี๋ยวพอถูกส่วนก็ตัวก็จะหายไปเลย จากระดับเบาสบายเนี่ยตัวจะหายไป เหมือนเราไม่มีร่างกายเลย หรือร่างกายเรากลืนไปกับบรรยากาศ ถ้าระวางใจถูกส่วนนะจ๊ะ ถ้าทำถูกต้องดังกล่าวตั้งแต่เบื้องต้นเดี๋ยวจะถูกส่วนเอง แต่เมื่อถูกส่วนแล้วตัวจะหายไปความรู้สึกที่ร่างกาย จะหายไปเลย หายไป เหมือนเราอยู่ในที่โล่งว่างเปล่า กินเกลี้ยง แล้วใจก็จะนิ่งนุ่ม เพิ่มขึ้น เบาสบายเพิ่มขึ้น การเคลื่อนก็ไปสู่ภายในก็จะเกิดขึ้น ที่เริ่มต้นก็จะเคลื่อนไปอย่างช้าๆหรือขยายกว้างขึ้นไปรอบตัว ที่เริ่มทำเป็นแล้วก็จะเคลื่อนก็ไปเร็วมาก เร็วในระดับที่ ผ่านแสงสว่าง ผ่านดวง ผ่านกาย ผ่านองค์พระใสๆได้อย่างง่ายๆ ถ้าทำเป็นและคล่องแล้วนะจ๊ะมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะผ่านทุกสิ่งที่ผุดผ่านมา ในกลาง มันจะผ่านไปเอง แต่ถ้าเรายังไม่คล่องก็จะค่อยๆเป็นไปทีละเล็กทีละน้อย เพราะนั้นประสบการณ์ของเราจะให้ไปเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยณเบื้องต้น มันยังคงไม่ได้ เราจะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้ หรือจะเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับเราเนี่ยยังไม่ได้ แต่วันใดที่ เราหยุดนิ่งแน่นอย่างนุ่มๆจน ได้สมบูรณ์เหมือนเหมือนกัน เราก็จะไปถึงจุดเดียวกันได้ณตำแหน่งเดียวกันได้เองนะลูกนะ เองนะมันจะไปเองนะ แต่ถ้ายัง ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร ให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆให้ใจเย็นๆให้นิ่งในนิ่ง นุ่มในนุ่ม อย่างเบาๆอย่างสบายๆอย่างผ่อนคลาย ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ พระลูกแต่ละรูปนี่สามารถเข้าถึงประสบการณ์ภายในได้ แบบยกชั้นอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่ามีฐานของใจที่เบาสบาย ซึ่งเราทำเป็นกันขึ้นแล้ว เพราะนั้นต้องค่อยๆฝึก ให้คล่อง ให้ชำนาญขึ้นอย่างง่ายๆต้องง่ายๆยากไม่ใช่นะลูกนะ ไม่ต้องไปเพ่ง ไม่ต้องไปเล็ง เล็งว่าเราจะเข้ากลางก็ไม่ต้องเล็ง ถ้าเรานิ่งเฉยๆเดี๋ยวมันลงไปเองมันเคลื่อนไปเอง ถ้าเล็งก็คือเพ่งนั่นแหละ เพ่งก็คือจ้อง จ้องเพราะตั้งใจมากเกินไป ตั้งใจมากเกินไปว่าอยากเห็นนะ อยากจะให้ทัน พักพวก ทันใช้งานบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นลูกต้องเฉยๆนะ ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำเนี่ย เดี๋ยวจะง่าย บุญเก่าจะได้ช่องส่งผล บารมีเก่าเดี๋ยวมันจะมาเชื่อม ที่กลางกาย เดี๋ยวไปเองได้ อย่างง่ายๆอย่างสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะ ค่อยๆวางใจไปเบาๆนิ่งๆนุ่มๆใสๆเย็นๆนะจ๊ะ อย่างสบายๆเอาต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ